เราไปถูกกระแสจากอนันตชัยไปโจมตีเพื่อด้อยค่าทนายธรรมราชไม่ให้เกิดขึ้นมาบนกลุ่มชาวพุทธเราก็ไปรุมด่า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 เรื่องเชื่อมจิตอะไร ทั้งทั้งที่ไอ้อนันตชัยอย่าไปรบกับเด็กดูอ่ะ แล้วเราจะไปปีส่วนร่วมรบกับเด็กด้วยมันโง่ยังไม่เข็ดอีกเหรอ เขาตีเพื่อด้อยค่าทนายธรรมราชไม่ให้โผล่ขึ้นมานั่นนะ แต่อาตมาเฉยได้มาก่อนอ่ะเพราะดูแล้วชาวพุทธคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> ผลสุดท้ายใครอ่ะที่ออกมาช่วยเหลือทางพุทธอยู่ก็เห็นเห็นแล้วใช่ไหม นั่นแหละ เข็ดกันบ้างอ่ะถ้าเราทำงานอยู่ข้างหน้าเราพูดอะไรแล้วลองเชื่อดูบ้าง เหมือนกับผอ.ประพันธ์นี่ บางทีกับอาตมานี่ขัดกันดิ แต่เห็นไหมเวลาเข้าวิกฤตอะไรขึ้นมาโทรปรึกษากันนี่ โทรปรึกษาโทรคุยกันเรื่องไอ้เต้เหมือนกันนะ เราควรทำอย่างไรควรออกขอโทษไหมเพราะอะไรเราต้องขอโทษเนี่ยเราต้องหาเหตุผลให้เป็น ไม่ใช่ไปขอโทษพวกกลัวพวกมุสลิมไม่ใช่เขาขอโทษเพราะ เราไปใช้เวทีของเขาผิดเนื้อหา บ่ายอะไรนะบ่ายนี้ก็รวยแล้วครับเออเอารวยก็รวย <laughs> ใครจะรวยบ่ายนี้ก็รวยเลยนะรีบรีบรวยเนาะรวยแล้วอย่าลืมลูกกระตาก็นะ <laughs> แต่คนยอมหนุ่มใจรงช่วยอยู่เรื่อยเลยเออช่วยเล็กบ้างน้อยบ้างก็ช่วยช่วยแบบไม่มีข้อกังขาเลยนะ ไม่ไม่ถามเพราะว่าเห็นทำงานมาเยอะแล้วไง <laughs> เห็นทำงานมาเยอะแล้วก็ทำจริงต้องแต่โน่นนะเคียงข้างคนยอมไอมาเคียงข้างกับ สมาคมปกป้องศาสนา เคียงข้างกับนั่นแหละแต่ลูกตถาคตก็ประกาศอยู่เสมอว่าไม่ได้สังกัดกลุ่มใดถ้าสังกัดกลุ่มใดแล้ว มันจะกลายเป็นกำกับตัวเองให้แคบแต่ถ้าเราไม่สังกัดกลุ่มใดเราอยู่ในสถานะพระสงฆ์เราช่วยได้ทุกกลุ่ม เดี๋ยวคอยดูต่อไปอ่ะเวลา ท่านพระครูปลัดธีระ อาจจะ ถูกกระทำย่ำยี แต่เดี๋ยวก็ต้องมีตัวตายตัวแทนขึ้นมา แต่อาตมานี่บอกให้แล้วก่อนนะอาตมานี่ หวังผลไว้ว่าสักวันหนึ่ง ที่การทำงานแบบใต้ดินของอาตมาเนี่ยจะเป็นผลที่จะไปโผล่ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งแต่ต้องโผล่แล้ว กลางชุมชนที่ใหญ่แล้ว เออไปโผล่สนามหลวงแล้วมันต้องเป็นวิกฤตที่ ขั้นสูง เพราะฉะนั้นเราต้องประคองตัวเอง ต้องประคองตัวเองในการเดินต่อไปเดินต่อไปถึงจะค่อยๆเดินก็ขอให้มีเป้าหมายให้เดินให้ถึงเป้าหมายให้ได้ ผู้ที่เสียสละตนเองในตอนนี้เราก็ขอชื่นชมในการที่อย่างเช่นท่านพระครูปลัดธีระท่านได้สละตนเองทั้งสังคมด่าแบบ ไร้เหตุไร้ผลเราก็ต้องชื่นชมการกล้าแสดงออกของท่าน เราต้องกล้าชื่นชมสิ อาตมานี่ไม่ได้เสียดายอะไรนะบอกให้ก็เหมือนที่บอกกันเลย ถ้าศาสนาหรือประเทศชาติยังมีภัยอาตมาไม่ไปหรอกนิพพานนั่นนะไม่ต้องการหมดกิเลส ต้องการอย่างเดียวคือไปนรกกัน ไปนรกก่อน นั่นแหละ แต่ไม่ใช่พูดแบบโอ้ยทำอวดเก่งเดี๋ยวรู้เองอ่ะเดี๋ยวค่อยๆรู้ไปเอง เราทำงาน อาตมานี่พยายามบอกบอกบอกพยายามพูดแล้วก็มีจำนวนมากนะที่เข้ามา ในการคอมเมนต์ด่าอาตมาอะไร <laughs> เออบางทีอาตมาก็ด่ากลับก็ได้นะบอกแล้วว่าอาตมาไม่ใช่อรหันต์ <laughs> นะ บางคนเนี่ยเป็นเพื่อนเฟซเนี่ยเข้ามาด่าอาตมาอาตมาโทรทาง Messenger ไม่กล้ารับก็มี เออคอมเมนต์มาใน Messenger บอกไม่ต้องคอมเมนต์ตั้งขี้ขลาด <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเรื่องจริงนะไม่จะทำเล่นนะบอกให้ เออ <laughs> ไม่จะทำเล่นหรอกถ้าอยู่ใกล้ๆสับคอขาดนะบอกให้ก่อนเรื่องจริงนะ <laughs> รู้จักลูกกตาก็จะ ลูกกตาก็จริงๆอ่ะองคุลิมานน้อยอ่ะองคุลิมานน้อยมาบวชนะ <laughs> รู้จักหรือยัง นะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเรื่องศาสนา นะ แต่พอเข้ามาปฏิบัติธรรมเอาหลายปีอ่ะอยู่ดงอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำ จนเข้าใจโอ้พุทธศาสนานี่คือสุดยอดในคำสอน หาที่ติไม่ได้ แต่คำสอนนี่โดยเฉพาะถ้า เราสอนให้เข้มแข็งหรือให้อ่อนแอก็อยู่ที่คำสอนอยู่ที่ผู้สอนเหมือนกันนะ อย่างเช่นถ้าใช้เมตตาไปใช้เมตตากับงูเห่าอย่างนั้นมันก็กัดตัวเละ <laughs> นะใช้อุเบกขาปล่อยวางอ่ะปล่อยวางขนาดไฟไหม้บ้านก็มันไหม้หมดหลังนั่นแหละ เนี่ยมันอยู่ที่ผู้สอนเหมือนกัน โดยเฉพาะพระนักเทศน์สอนให้คนเข้มแข็งดูบ้าง รู้จักเสียสละ ไหนบอกว่าทานปารมี ทานะปารมัตถปารมีทานะอุปปารมีทานะปารมัตถปารมี ถ <laughs> วายชีวิตเป็นทาน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำอย่างไรดีที่จะให้ชาวพุทธโลกสวยพวกนี้อย่าไปหลงตามกระแสข่าวเพื่อด่าพระกันเอง ถ้าเขาด่าพระหน้าที่เราสมควรจะช่วยกันด่ากลับ เท่านั้นเอง ถามไปว่าไอ้พระทำผิดพ่อแม่มึงตายเหรอบอกงั้นนะ ถ้าพ่อแม่มึงตายเดี๋ยวจะให้พระทำผิดเยอะๆจะให้มันตายให้หมด <laughs> เออ นั่นไงเอากลับไปอย่างนั้น เฮ้ขอถามหน่อยสิพระทำผิดนี่ไปด่านี่เราเป็นฆราวาสนี่และพระทำผิดนี่พระผิดแต่พระใช่ไหม แล้วไม่ใช่ทำให้เราผิดไปด้วยไม่ใช่ทำให้เราตายใช่ไหม ถ้าพระทำผิดแล้วพวกคุณตายอ่ะทั้งตระกูลน่ะเดี๋ยวให้พระทำผิดให้หมด เพื่อให้พวกเองตายให้หมดเออ เอาอย่างนั้น เออ จริงๆอ่ะคือ มันมันไม่รู้กาลเทศะนะชาวพุทธเรา จริงๆนะคือถูกกระแสข่าวปั่นกระแสจนกลายเป็นอะไร กลายเป็นถูกล้างสมอง สัญญาณไม่ค่อยดีนะ ถูกล้างสมอง สมองดีๆนี่แหละ ถูกเขาจูงไปจนแบบ <laughs> จูงไปไปกินหญ้าเลยอ่ะเมื่อก่อนกินข้าวอยู่ดีๆอ่ะ พอมาเล่น เฟซบุ๊ก มาเล่นโซเชียลเขาจูงให้ไปกินหญ้า <laughs> เออ เรื่องจริงนะจากคนดีๆกลายเป็นควายอ่ะไอ้คนพุทธเราอ่ะ คนพุทธเราที่มาด่าพระมาเที่ยว นั่นน่ะ คนดีๆนี่เนี่ยกลายเป็นควายเลยอ่ะ <laughs> เหมือนที่อาตมาไอ้ทำคลิปออกไปอ่ะที่ว่าพระพุทธเจ้าอ่ะท่านไม่ได้ท่านเป็นแต่เพียงผู้บอกนะ เอาผู้บอกจริงบอกดีบอกชั่วบอกผิดบอกถูกบอกอะไรบอกอะไรควรหรือไม่ควรท่านบอกอย่างเดียว แต่ท่านไม่ได้บอกให้ไปทำหรือให้หยุดทำ บอกแล้วใครจะทำหรือไม่ทำท่านไม่เกี่ยวขนาดแค่นั้นน่ะยังฟังภาษาคนไม่ออกไอ้ควายเอ้ย <laughs> เออ มันมันมันไปกินหญ้ากันหมดแล้วจริงกันแหละนะ ถ้าพระพุทธเจ้าไปใช้ใครให้กระทำตามนั่นคืออัตตาตัวตนก็เท่ากับพระเจ้า อัลเลาะห์สั่งให้ทำถ้าไม่ทำมีโทษนั่นแหละแต่ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่อย่างนั้น นะ <laughs> ไอ้พวกเรานี่ชาวพุทธหลายคนนะยังโง่อยู่ <laughs> จริงๆนะคือหมั่นไส้มันด่ามั่ง ด่าบางคนบอกว่าอย่าอย่าพูดแรงเลยพูดแรงเดี๋ยวจะด้อยค่าตัวเองไงไม่ต้องกลัวนะลูกตถาคตนี่ยังมีสมาชิกติดตามไอ้พวกโง่โง่ที่ปัญญาต่ำเท่านั้นเลยที่มันมันฟังอะไรไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องกลัวหรอกนะลูกตถาคตทำงานนะ อาตมาอาตมานะถ้าเห็นว่าภัยในพระพุทธศาสนาภัยของประเทศชาติหลักสามสาบันสาบันยังมี อาตมายอมไปนรกก่อน ไม่ต้องการหมดกิเลสหรอก <laughs> บอกให้รู้ซะก่อนนะ เออไม่ต้องการหมดกิเลสหรอก ก็เหมือนพระสงฆ์ บางทีถูกแรงกดดันที่ลาสิกขากันเยอะนะช่วงนี้บอกให้ซะก่อนนะแต่เราไม่รู้ข่าวกันแต่พระสงฆ์เขารู้กัน อ่า บางองค์บางรูปสภาวะจิตถึงโสดาบันก็มีและโสดาบันไม่รู้เหรอว่าเป็นฆราวาสก็ได้มีครอบครัวก็ได้โสดาบัน มาถึงระดับอนาคามีเท่านั้นแหละมีครอบครัวแต่ไม่ยึดติดครอบครัวไม่ยึดติดในกามราคะสิ่งเหล่านั้นแล้ว เข้าใจไหมอ่ะ ถ้าเลยจากนั้นมาก็ ต้องมารักษาพรหมจรรย์ ใช่ไหมอ่ะ ก็เหมือนพระพุทธเจ้าท่านเวลาบวชอ่ะท่านก็บอกไว้ไม่ใช่ท่านตรัสไว้ว่าเอหิภิกขุจาโวจะพรหมจาริยังจารถะอันโตทุกขัสสะอันตกิริยายะ จงมาบวชเถอะ เพื่อประพฤติธรรม เพื่อให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์เถิด นั่นคือที่ผู้ที่ยังไม่พ้นทุกข์แต่ถ้าผู้ที่พ้นทุกข์คือฆราวาสจิตบรรลุอรหันต์ท่านก็ตรัสอีกแบบหนึ่ง ท่านก็ตรัสอีกแบบหนึ่งเอหิภิกขุจาโวจะพรหมจาริยังจารถะ แค่นั้นแหละไม่มีอันโตทุกขัสสะอันตกิริยายะไม่มี เอหิภิกขุจาโวจะพรหมจาริยังจารถะจงมาบวชเถิดเพื่อประพฤติพรหมจรรย์เท่านั้นเอง ท่านไม่ไม่ไม่ไปพูดว่าทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์เถิดเพราะจิตของคนคนนั้นมันพ้นทุกข์แล้วไง นั่นแหละ แต่เราอ่ะในสถานะชาวพุทธอ่ะช่วงนี้มันเขาออกข่าวอ่ะคนดีๆมันลากให้ไปกินหญ้าเหมือนควายไปแล้ว <laughs> เออ แล้วพระทำผิดนี่ตัวเองเดือดร้อนไหม ถ้าตัวเองไม่เดือดร้อนแล้วไปด่าทำไมอ่ะ ก็ไปเป็นเครื่องมือให้เขาไง เขาออกสื่อมาเพื่อให้ชาวพุทธทำลายกันเองด่ากันเองแล้วผลสุดท้ายพระเขาก็จะไม่อยู่รองรับอารมณ์ของชาวพุทธนั่นแหละคือแผนของเขา แผนของเขาจริงๆ เบียร์คนตื่นธรรมเรียนคริสต์มาต้องแปดปี เป็นหัวหน้าด้วยนะนั่นน่ะ เดี๋ยวจะรู้เองเลย เป้าหมายคือทำลายประเพณี ต่างๆแต่อ้างถึงคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้มาพูดหยาบคายอย่างนั้นนะในการที่จะ ไปด้อยค่าประเพณีปฏิบัติของใครอ่ะท่านเอาเหตุผลหลักธรรมมาพูด พูดแล้วก็ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ ไม่ใช่บอกโอ๊ย นี่แหละ สอนมาจากพระไตรปิฎกอย่างโน้นอย่างนี้แต่ด่าพระหยาบหยาบคายคายอยู่ นั่นเหรอใช่ คือคนตื่นธรรมเขาด่าพระเพราะเขารู้ว่าชาวพุทธถ้าใครด่าพระน่ะจะเข้าไปเชียร์เขาทันที ไปเป็นแนวร่วมเขาทันที ก็คนดีๆเขาลากไปให้กินหญ้าไงที่พูดอยู่ นะ เห็นยายสุจินน่ะเป็นคริสต์แท้ๆเลยอ่ะนิกายคาทอลิกอ่ะ แต่ทำไมมาสอนเรื่องศีลของพระ เพราะศีลของพระนี่พอสอนแล้วก็ทำให้ชาวพุทธจับผิดไง พระรูปนั้นไม่สำรวมอย่างโน้นไม่สำรวมอย่างนี้ ถ้าพระรักษาศีลจริงๆสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะ เอาทุกข้อเลย ก็ไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องทำอะไรไปกวาดขยะก็ไม่ได้ โดนมดตายอาบัติ <laughs> หญ้าไปถากไม่ได้ปล่อยให้มันรกไป เพราะไปอาบัติอีกปาจิตตีอีก ใช่ไหม นั่นแหละบอกให้รู้ซะก่อนเอาไหมอ่ะให้พระศีลบริสุทธิ์ คือพระไม่ต้องทำอะไรนะ เดินไปบิณฑบาตก็ไม่ได้ดิ เดี๋ยวไปเหยียบมดอีก เพราะฉะนั้นต้องหุงข้าวอะไรมาถวายที่วัดนะ <laughs> นะ เออ พระฉันเสร็จแล้วก็ไปปัดกวาดที่นอนอย่าให้มีมดมีอะไรนะท่านจะได้เข้าจำวัด เอาไหมอ่ะ เออ <laughs> เอาไหมอ่ะ เนี่ยคือเรื่องจริง พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติข้อเหล่านี้เอาไว้เพื่อเป็นกรอบของพระสงฆ์ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเพื่อพระบวชใหม่ๆจะได้ไม่ไปละเมิดจนทำให้เกิดเสื่อมเสียในเมื่อตนเองบวชใหม่ยังไม่เข้าถึงสภาวะธรรมว่าอะไรควรหรือไม่ควร ก็ต้องอยู่ในกรอบศีลนี้ก่อน แต่กรอบศีลนี้ท่านก็มีข้ออนุโลมไว้ว่าการบัญญัติของข้อศีลส่วนใดนะ ให้สำคัญที่เจตนาด้วย คำว่าเจตนาคืออะไรอ่ะ อย่างเช่น เราจะไปถากหญ้านี่หญ้ามันรก ฆราวาสญาติโยมเขาไม่ว่างแต่ถ้าปล่อยไว้มันรกอ่ะ มันปีนโบสถ์มั่งมันอะไรบ้าง ถ้าพระไม่ไปทำอ่ะมันรกไหม และมันสปายะไหม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถึงขนาดไปทำความสะอาดตรงนั้นอ่ะเพื่อไม่ให้เพื่อให้เป็นสัปปายะดูแลสะอาด และจะไม่มี พวกอสรพิษแอบแฝงเพื่อเป็นโทษอีก เห็นไหม เรายังไม่เข้าใจอีกมากมายเลยแหละ ก็เลยจับผิดจับผิดจับผิดกันทุกวันนี้ ก็เหมือนที่อาตมาว่าเนี่ยคนพุทธนี่แทนที่จะรู้ คำสอนของพระพุทธเจ้าและเกิดปัญญา กลับกลายเป็นคนพุทธที่เขาลากไปกินหญ้าเหมือนควายกันนะทุกวันนี้ คือไม่รู้อะไรควรไม่ควรคือบาปหนาทุกวันนะคนพุทธอะ บาปหนาไม่ใช่ทุกคนนะนะพวกที่มาด่าพระพวกที่ไปเชียร์ไอเบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยคือพาไปหนทางสู่นรกอย่างเช่นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ใน คิริมานนทสูตรที่พระอานนท์มาอธิบาย บุคคลใดดูดูหมิ่นเหยียดหยามทำลายพระสงฆ์นี่ ถ้าขณะที่ท่านยังไม่ปาราชิกหรือไม่ขาดจากความเป็นพระ ถือว่ายังเป็นศิษย์ของตถาคตถ้าใครไปกระทำก็ถือว่าเป็นบาปอย่างมหันต์หนทางไปคือนรกและทำไมเบียร์มันยังทำอ่ะและพวกเราทำไมอ่ะถึงไปร่วมด่ากับมัน นั่นแหละแนวร่วมอย่างดีเลยเขาลากไปกินหญ้า และผลสุดท้าย พระสงฆ์ไม่อยู่รองรับอารมณ์ใคร เดี๋ยวเถอะได้ไปละหมาดกันแหละ <laughs> ได้ไปละหมาดถ้าไม่มีพระจำไว้วัดต่างๆก็จะกลายเป็นมัสยิดขึ้นเนี่ย วัดร้างมากๆเขาก็ทางรัฐบาลที่เขามีอำนาจ อยู่เหนือรัฐบาลเขาก็เอาออกมาปล่อยเช่าสามสิบปีอย่างเงี้ยเพื่อสร้างมัสยิด <laughs> เออจำไว้เถอะ นะ มันน่าเป็นห่วงอยู่หรอกแต่ที่อาตมาพูดไม่ใช่พูดด้วยความรุนแรงแต่คือพูดทีๆให้มันหนักกันนะ นะจะมานั่งหน่อมแนมหน่อมแนมหน่อมแนมอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันที่ลานธรรมหรือบนธรรมาสน์ ไอ้หน่อมแนมนั่นน่ะหน่อมแนมให้มันถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไปโน่นแหละ แต่ถ้าเป็นชาตินักสู้จะมาคุณยอมครับให้เมตตานะครับแล้วเมื่อไรมันจะได้รบแล้ว <laughs> นะ อาตมานี่ที่สุราษฎร์ธานีนี่มัสยิดเต็มไปหมดมัสยิดน้อยมัสยิดใหญ่นี่ ไม่รู้ปล่อยกันมาได้ไงเนาะโดยเฉพาะการสร้างมัสยิดน่ะ ถ้าไม่ได้ทำประชา มติจากชุมชนก่อนอะไรเนี่ย มันผิดกฎหมายชัดๆในรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบวงเล็บแปด การจะสร้างสิ่งใด ที่จะมีผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมต้องทำ ประชาพิจารณ์ ในชุมชนซะก่อน นั่นมันไม่ทำอ่ะ มันไม่ทำมันไปอ้างอะไรอ่ะ ไปอ้างโน่นน่ะ กิจการบริหารอิสลาม ให้ จุฬาราชมนตรีเป็นผู้อำนาจสูงสุดถ้าจุฬาราชมนตรีอนุมัติแล้ว สร้างได้เลย เออเนี่ยขัดต่อกฎหมายอยู่เหนือรัฐธรรมนูญโดยใช้หลักของศาสนา